ดีครับ มื้อนี้มาดูต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่ปลูก พยุงยางนานะครับ โอ้ กล้วย กล้วยหอมปลูกได้ 1 เดือนนะ กำลังงามครับ ยางนานะครับ กล้วยหอมกำลังเกิดครับ นี่ครับ สลับกับต้นยางนานะครับ ปลูกกล้วยหอมไว้ เกิดสุดต้นอยู่ เกิดทุกต้นนะครับ แต่ก็ยังต้องใส่ปุ๋ย โอเคครับ